ครับ TJ-CLUBแต่งรถนะครับวันนี้รีวิวประตูท้ายไฟฟ้านะครับผม จอหน้าจอกลาง built-in ตรงรุ่นที่ศูนย์มิตซูบิชินะครับผม งานมาตรฐานจากร้านติดตั้งที่ศูนย์มิตซูบิชินะครับผมก็มารีวิวตัวของจอหน้าจอกลางประตูท้ายไฟฟ้านะครับยังขาดอยู่หนึ่งรายการก็คือกล้อง360องศานะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วกล้องมีกล้องถอยอยู่แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ1 safe นะฮะ2เป็นรถ segment กลางนะครับผมก็เป็นกล้องถอยก็พอนะครับแต่ถ้าอยากได้ที่ร้าน TJ เราก็มีให้นะครับนะฮะมาดูสาธิตการทำงานของประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมมีสวิตช์คอนโซลหน้าครับ นะครับกดแล้วฮะ แต่งครบๆเลยนะครับจบที่ร้าน TJ นะครับผมแล้วก็ กุญแจรีโมทนะครับ ก่อนดูดเบาๆนะครับผมงานเงียบกริบเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู สวิตช์ประตูท้ายนะครับ ฟังเสียงกรดูดนะครับ นะฮะกรดูดเบานะครับจากร้าน TJ-CLUBแต่งรถนะครับผมก็ลูกค้าติดตั้งอุปกรณ์เยอะนะครับจอหน้าจอกลางตัวนี้เป็นจอกลาง14นิ้วนะครับผม Smooth and Slide นะครับ งานดีๆแบบนี้นะครับเบ้าพอดีเป๊ะเลยนะครับสวยงามแบบนี้นะครับ มาดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ xpanD22 นะครับพร้อมไฟ Daylight ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ชุดของสเกิร์ตด้านท้ายท่อกลมนะครับ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามงานครบวงจรแบบนี้ต้อง TJ-CLUBแต่งรถนะครับชุดนี้มีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับ โทรได้เลยครับ 0909546999 นะครับร้าน TJ ยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณครับ